นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอน intro เพลงครับทั้งรู้ก็รักนะครับของอาแตมชลัดเฟื่องอารมณ์นะครับนะก็มีเพื่อนๆขอมานะครับว่าเล่นยังไงนะครับนะอ่ะนะครับก็จะมี วิธีการเล่นนะครับนะมันจะมีอยู่ตอน intro นะครับมันจะมี part ที่เป็นดีดปกติกับ artificial harmonic นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมสอนเป็น part ไปก่อนนะครับนะอ่ะนะครับตัว intro อันแรกนะครับหน้าตาอย่างนี้ดูนะครับลองไปช้าๆพร้อมๆกัน ตรงนี้นะครับตีดาแล้วผมก็ใช้เป็นคอร์ด F แล้วก็เคาะ นะครับ ต่อไป เห็นไหมอันนี้จะเปลี่ยนแบบตาดีตาตีเตอต่อไป เห็นไหมครับนะเบสมันจะไม่เหมือนกันนะครับในตอนตัวจบเนี่ยไอ้จากตัวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับดูช้าๆต่อไปนะครับ เราเติมเลยนี้ดีดเบสสาย 4ต่อไปเบสสาย6แล้วก็ดีดเนี่ยเป็นคู่2เส้นนี้ครับ จบด้วยคอร์ด C ครับเป็น นะครับครึ่งแรกเวลาเล่นก็รวมกันประมาณนี้ครับ นะไอ้ลูก slur พวกนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่มันก็ดูมีมิติสำหรับการเล่นนิดหนึ่งครับ ถ้าไม่ใส่จะเป็นงี้ เห็นไหม ถ้าเราใส่ขึ้นไปนะครับนะ มันก็จะมีมิติมากขึ้นอันนี้ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับนะเป็นลูกเล่นนะครับนะเพราะเครื่องที่2เนี่ยมันจะเป็นเสียงคีย์บอร์ดนะครับนะเราก็ทำการ นะครับทำการ copy เสียงคีย์บอร์ดในการใช้เสียง artificial harmonic นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับวิธีเล่น artificial harmonic นะครับนะก็สมมติว่านะครับ เรากดโน้ตสมมติว่าที่ สาย3ช่อง2นะครับนะให้เราบวกไปอีก12ช่องนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะจิ้มตรง fret ตรงช่อง14พอดีนะครับนะเวลาจิ้มเนี่ยเอานิ้วชี้ กดตรง fret นะครับนะแล้วก็เอานิ้วนางเกี่ยวขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับนะจิ้มตรง fret แล้วเอานิ้วนางเกี่ยว แล้วก็ยกออกแค่นี้เองนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มือซ้ายกดช่องไหน มือขวาก็บวก12ช่องขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเล่นเหมือนตอนเริ่มต้นเลยครับดู โทษที เห็นไหมเหมือนกัน นะครับคือ ตอนเริ่มต้นเนี่ยข้างนี้ดีดยังไงเนี่ยเราเล่นเหมือนกันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนมือขวามาเป็นจิ้ม harmonic แทนดูอีกทีช้าๆ นะครับนะประมาณนี้นะครับพอมันรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับนะเอาไปลองฝึกตามนะครับนะดูย้อนไปย้อนมานะครับนะเล่นไม่ยากนะครับเพลงนี้นะคิดว่าเพื่อนๆหัดกันวัน2วันก็เล่นได้นะครับนะใครอยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับอยากให้ผมสอนอะไรนะอยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์ก็นะครับพิมพ์คอมเมนต์นะครับ inbox มาบอกได้แล้วกันนะครับนะโอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเอาไปลองฝึกตามนะครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ